สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการแชร์กล้องนะคะจากแอป O-Kam Pro ค่ะ เริ่มจากเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักใช่ไหมคะ ที่เรากำลังดูแบบเรียลไทม์นะตอนนี้ ถ้าเราจะแชร์จอนี้ไปยังเครื่องนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลย ก็ back กลับไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เครื่องที่เราจะแชร์เนี่ยจะต้องมีแอป O-Kam Pro ก่อนนะคะ ดาวน์โหลดได้จาก Android แล้วก็ iOS เลย เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาที่จอเครื่องหลักค่ะ อ่ะ เราจะแชร์จอนี้เราก็คลิกไปตรงนี้ได้เลย แชร์กล้องนะคะ เขาจะขึ้น คิว อาร์ code แบบนี้ให้ ซึ่งเราสามารถแชร์แบบไปทางออนไลน์นะคะ ถ้าเขาอยู่ไกลต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ย เราสามารถส่งออนไลน์ได้ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้กันแบบนี้ เราสามารถใช้วิธีการสแกนโดยตรงได้ค่ะ ก็เข้ามาสู่หน้าแอป แล้วก็มาตรงเครื่องหมายบวกนี้เลยเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับการเชื่อมต่อกล้อง แล้วก็นำมาสแกนได้เลยค่ะ ปึ๊บ นี่ เพียงเท่านี้ก็สามารถดูกล้องได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แชร์ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ลองไปทำกันดูนะคะ